เรื่องผิดถูกอะไร เป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่เขาต้องปฏิบัติต่อกันอย่างนั้นในการที่ว่า อยู่ในเชื้อสายวงศาคณาญาติด้วยความที่ว่า บุคคลผู้มีทรัพย์สมบัติเล็งเห็นว่า หรือว่ามีจิตใจที่ห่วงอาวรณ์ห่วงอาลัย ใครอยู่ ห่วงใยใครอยู่ก็อยากจะให้บุคคลนั้นได้สิ่งที่ตนเองอยากจะให้อย่างเงี้ย คือก็เป็นมันก็เป็นการดีนั่นแหละ ก็เป็นการดีเป็นการแบ่งปันเป็นการแบ่งทรัพย์สมบัติที่มี ในก่อนจะตาย แต่ว่า นั่นแหละเวลาตายไปมันก็ยังติดห่วงอยู่ไหม อารมณ์มันไม่ ได้จืดจางนะ มันยังเขาเรียกว่าตายไปพร้อมกับอารมณ์นั้น ทีนี้การเวียนเกิดเนี่ยมาอยู่ใกล้ชิดกันในฐานะที่เป็นคนมันจึงเป็นไปได้ยากถ้าหากว่าไม่มีศีลนะ ฐานไม่ดี ฐานไม่ดีคุณสมบัติของความเป็นคนไม่ดีก็คือศีลห้าไม่ดีพอ มันก็จะเกิดเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานที่จะมาอยู่ใกล้คนอาจจะเป็นแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยง มันอยู่ใกล้ๆบุคคลนั้น หรือละแวกบ้านใกล้ๆนั้น ถ้าว่าบ้านนี้ไม่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไม่มีสัตว์เลี้ยงชนิดใดก็อาจจะ เกิด จะเกิดในบ้านข้างๆหรือว่าเกิดเป็นนก เนี่ยนกเขานกพิราบที่ จะมาวนเวียนใกล้ชิดบ้านหลังนี้แล้วก็จะ สังเกตว่า นกบางชนิดเนี่ย นกบางชนิดนกเขานกกางเขนอะไรต่างๆทำไมมันไม่ไปที่อื่นทำไมมาที่นี่มาหาเรามาเจอเรา ภพชาติที่มันซ่อนอยู่ข้างในที่เรามองไม่เห็นมันนั่นแหละมันคือผล มันที่มันส่งมาหรือว่าวิบากกรรม มันส่งผลให้ต้องมาเจอกันในฐานะที่ต่างกัน ในลักษณะที่ต่างกันเป็นสัตว์นะเป็นมีรูปร่างในรูปร่างลักษณะที่ต่างกันมีภพชาติต่างกัน แต่เหมือนกันก็คือมีความรู้สึก แต่ไม่สามารถที่จะแยก แยะผิดชอบชั่วดีได้ เรียกว่าหมดปัญญาในความเป็นสัตว์เดรัจฉาน ผู้คนมันจึงเป็นประเภท สัตว์โลกที่ มี ความสามารถในการจำแนก แยกดีชั่วได้แล้วก็เลือกที่จะ กระทำดีเว้นชั่วได้มันสามารถฝืนได้ปฏิเสธได้ ถ้าหากว่า นึกถึงมันได้นะว่านี่ไม่ดี อันนี้ดีก็เลือกจะทำดีลดงดเว้นไม่ดี แต่สัตว์มันจะใช้ชีวิตไปตามอำนาจของความ อยากหรือว่าอำนาจของ ไอ้ คือ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ สัญชาตญาณ อำนาจของสัญชาตญาณ หิวมันก็หากิน กลัวมันก็หวาดระแวง ทีนี้อยากมันก็อยากผสมพันธุ์มันก็หาผสมพันธุ์ ชกต่อยตี กับคู่แข่งเพื่อแย่งตัวผู้ตัวเมีย แล้วกิน กาม นะ แล้วก็ครั้งนี้แหละเกียรติ ก็คืออยากเป็น ต้องการจะเป็นใหญ่ นะสัตว์มันก็ต้องการจะเป็นใหญ่นะ นั่นแหละสัญชาตญาณของสัตว์มันจะเป็นไปอย่างนั้น ต่างจากผู้คนแต่ว่า มันก็ไปจากผู้คนนี่แหละไปเกิดเป็นสัตว์แต่การที่กลับมาเกิดเป็นคนมันก็เป็นสิ่งที่ยากมาก ยาก ไปเปิดเป็นเทวดาก็ยาก มาเกิดเป็นคนแล้วจะไปเกิดเป็น เทวดาหรือมาเกิดเป็นคนอีกเป็นเรื่องยากมาก เป็นไปได้น้อยเปอร์เซ็นต์น้อย มีจำนวนน้อยด้วย แต่ เทวดาคนไปเกิดเป็นสัตว์นะหรือว่าเป็น สัตว์เดรัจฉาน หรือว่าสัตว์นรกเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย มันเป็นเรื่องง่ายมาก นี่แหละมันจึงต้อง ระมัดระวังกันให้ดี ก็ต้อง <coughs> เข้าใจความเป็น เขาเราของเขาของเรา ไม่ว่าจะเป็นธรรมะก็ดี คนนั้นคนนี้เขาพูดมานั่นก็คือของเขาถึงเขาจะจำมานะไม่ใช่สภาวะเขาจริง มันก็คือของเขาจำมาคือของเขาเป็นแบบนั้น มันอาจจะไม่ใช่เขา แต่ว่าเขาเป็นแบบนั้น เป็นแบบ จำมาพูดหรือว่าเป็นแบบที่เขาพูดอย่างเงี้ย นี่เราได้ยินได้ฟัง <coughs> ได้ยินได้ฟัง ยังไง เราก็ดู ข้างในนี่แหละเรียกว่าน้อม <coughs> น้อมเข้ามาฟังแล้ว ฟังอ่านได้ยินแล้วเนี่ย ก็ดู ข้างในตนเองคือดูตนเองนั่นแหละนะคือดูตนเอง ว่าเราเป็นยังไง เป็นเหมือนที่เขาพูด หรือตรงกับที่เขาเป็น ก็ให้รู้ว่า เป็นอย่างนี้ แต่ว่า ไม่ต้องคือไม่ต้องไปพยายาม ทำให้เป็น ทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้พยายามละอย่างนั้นอย่างนี้คือมันยิ่งพยายามมันยิ่ง เป็นปัญหาพยายามมีก็ยิ่งเป็นปัญหาพยายามละก็ยิ่งเป็นปัญหา พยายามหยุดนึกหยุดคิดก็ยิ่งเป็นปัญหา ทางเดียว ที่มันไม่มีปัญหาคือรู้ นี่แหละ ไอ้รู้เนี่ยคำว่ารู้เนี่ยมันจบเลยนะ ไม่ต้องมีคำถามว่ารู้อะไร ไม่ต้องมีคำบรรยายว่า รู้อะไรอะไรไปรู้ ผู้รู้สิ่งถูกรู้ไม่มีอ่ะ แม้แต่รู้ก็ผิดแล้ว แม้แต่คำว่ารู้มันก็ผิดแล้ว ถ้าจะใช้ภาษาสำนวน ของตำรา ก็อย่างนั้นน่ะ ก็อย่างนั้น ก็อย่างนั้นแหละ หรือว่าเป็นอย่างนั้น ก็ทำความเข้าใจนั่นแหละทำความเข้าใจ ให้มันชัดให้มันชัวร์ เพื่อสิ้นสุดทาง แต่ธรรมะมันก็มีแต่รู้นั่นแหละ รู้ เฉยๆ มันมีแต่อาการรู้มันมีแต่สภาพรู้ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็พูดมาก พูดมากแต่ไม่รู้ ว่าพูดมากไม่รู้ว่ากำลังคิดเพื่อพูด แต่ผู้คน ก็ชอบฟังก็ไม่รู้ว่า ตนเองเนี่ย ชอบ ติดใจคอยตาม เงี้ย มันมีแต่ ตาบอดจูงตาบอดมันก็เลย สิ้นสุดกันไม่เป็น บรรยายกันได้ ทุกวัน บรรยายได้ทุกวันสุดท้ายก็ อะไรอ่ะ บริจาคเงินทำบุญ <laughs> สอนกันให้ปล่อยวางแต่ก็ยังสอนกันให้ทำบุญมันเอาหมด นะมันเอาหมด แล้วก็ไปด่าทอกันบ้าง อย่างนี้ เยอะแยะ มันก็เลยทำให้ผู้คนนี่แหละเห็นแล้ว คือสำหรับผู้คนที่มีปัญญาเห็นแล้วมันก็ดูขัดแย้งกันนะอะไร สอนอย่างนี้บอกอย่างนี้ได้จะไปทำอย่างนั้น คือมันแยกมันขัดแย้งกัน ขัดแย้งกัน บอกมีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์มันเป็นอนัตตา แต่ก็ยังมีการสอนวิธีทำมาหากินเลี้ยงชีพอยู่เห็นไหม สอนวิธีหากินเลี้ยงชีพอยู่แล้วบอกว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน แต่ก็ยังแนะนำเพื่อความเป็นตัวตนอยู่ เห็นไหม เอาหมดทุกอย่าง ธรรมะพูดธรรมะทุกอย่าง แล้วก็ เอาหมดทุกอย่างไม่รู้มันยังไง บอกว่าเราไม่มีแต่มีเราทำบุญมีเรารับเงินมีเราอะไรต่างๆนานา ฟังแล้วมันน่าขำนะ สอนกันเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นแหละแต่ก็จบด้วย ทำบุญสังฆทานถวายของ ทีนี้ก็ทำกันอย่างนี้ ทำกันอย่างนี้ไป นะ กันแทบทุกที่ ส่วนผู้ที่คนจนคนยากไร้ก็ยังมีอยู่ ยังไงก็ไม่รู้นะ ก็อย่างว่านี่ มันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วผู้คนที่ ไม่ได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็เพราะว่าวิบากกรรมเขาเท่านั้น วิบากกรรม <coughs> ของแต่ละบุคคลก็ทำให้ถูกมองข้าม ทำให้ สังคมมองไม่เห็นทำให้ความช่วยเหลือ ไม่ทั่วถึงก็เพราะวิบากกรรม วิบากกรรมที่ทำไว้มันส่งผล ถ้ารู้เห็น ไปตามที่มันเป็นนะมัน จะไม่ ปฏิเสธตัวตนนะ ไม่ปฏิเสธตัวตนไม่ขัดแย้ง ความมีตัวตนไม่ขัดแย้งความไม่มี มันจะไม่แย้งเลย มีมันก็ไม่แย้ง ไม่มีมันก็ไม่แย้งคือมันมีแต่จะเข้าใจ แต่ถ้ารู้แล้วไปบอก เขาว่ามัน ไม่มี ทุกอย่าง มันไม่มี แบบยังไงอ่ะ ไม่อธิบายให้เขาเข้าใจ คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะยึดตาม คือยึดตาม ตัวหนังสือนะ คือกลายเป็นปฏิเสธสุดโต่ง ด้วยการขาดปัญญา ไม่ได้มีปัญญา รู้ มันก็จะเป็นการเชื่อตามๆกัน มันก็เลยทำให้ ไอ้ที่ว่าไม่มี มันไม่มียังไง มันก็กลายเป็นว่า ไม่มีซะเลย ทั้งที่ รูปเนี่ย จิตเจตสิกรูปนิพพานของเขาเหล่านี้ คือปรมัตถธรรมเป็นของที่มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี เนี่ยมันก็แบบถ้าแบบว่าไม่มี ซะเลย แบบที่โลกเชื่อเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าศูนย์ ฉะนั้น เรื่องเหล่านี้มันจึงต้อง ทำความเข้าใจกันให้ดี นี่แหละเพราะว่าตำรามันมีเยอะ ตำรามันมีเยอะ ผู้พูดผู้กล่าวมีเยอะ ผู้อับปัญญาก็ได้แต่ฟังท่องจำไปพูดก็มีเยอะ เพราะว่ามันดูดีไง การเป็น อาจารย์น่ะ การเป็นอาจารย์สอนธรรมะเนี่ย การได้ มีผู้ มานั่งฟัง หรือยกย่องให้เป็น อาจารย์เนี่ยมีบริวารเนี่ยมันหอมหวานไง ผู้คนก็ชอบ เมื่อขึ้นหลังเสือแล้วก็จะลงยากการมีตำแหน่ง ก็มีนั่นแหละที่ หลายๆที่สอนผิด ก็ยังมีผู้คน หลงเชื่อคอยตามแล้วก็ติดอยู่ตัวนั้น ก็เพราะว่ามันมีกรรมร่วมกัน วิบากกรรมร่วมกันก็เลยต้องไปเสวยร่วมกัน แต่ถึง จุดหนึ่ง วันหนึ่งเวลาหนึ่งมันก็ต้องจากกันคือก็ต้องตาย ออกจากตรงนั้น ก็คือว่า ปัญญานั่นแหละ ปัญญาของ ผู้นั้น จะรู้เห็นความจริงได้ เร็วขนาดไหน